สวัสดีนะคะ วันนี้เรามีเมนูมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่แสนอร่อยมาฝากค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่จานนี้นะคะ เรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เชื่อมบ๊วย เชื่อมบ๊วยมันอร่อยมากเลยนะคะ วิธีการทำทำอย่างไรนะคะทำไมถึงให้กรุบกรอบได้นะคะ วิธีการทำบางบางบางชนิดหรือว่าบางครั้งเราทำนะคะ มันจะนุ่มหนุบแต่นี่มันกรุบกรอบนะคะมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เก็บมาแล้วชั่งให้ได้ห้าร้อยกรัมค่ะ เก็บไปได้ห้าร้อยกรัมเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ผ่าเอาเม็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการทำนะคะ เอาน้ำน้ำใส่กระมัง หลังจากนั้นเตรียมเกลือมาหนึ่งช้อน ใส่เกลือลงไปค่ะ เสร็จแล้วคนให้เกลือละลายนะคะ หลังจากคนเกลือละลายดีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราเก็บมานะคะ อันดับแรกเลยหลังจากเก็บมาเสร็จแล้วนะคะ เราผ่า ผ่ากลางลูกอย่างนี้เลยนะคะ ต้นไข่ถ้ามะม่วงหาวมะนาวโห่มันลูกใหญ่นะคะ มันก็จะผ่าง่าย แต่บางบ้านมะม่วงหาวมะนาวโห่ลูกมันเล็กนะคะ เพราะว่าบางทีเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ดกมาก ถ้าดกมากลูกมันก็จะเล็ก แต่ถ้าไม่ดกมากลูกมันก็จะใหญ่นะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่พันธุ์นะคะ ตอนนี้เราผ่าหมดแล้วนะคะ ครึ่งกิโล หลังจากผ่าเสร็จแล้วแช่น้ำเกลือไว้อย่างนี้นะคะ หนึ่งชั่วโมงก่อนค่ะ พอหนึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยมาแคะเม็ดออกนะคะ ตอนนี้เราแคะเม็ดออกหมดแล้วนะคะ หลังจากแคะเม็ดออกหมดแล้วมะม่วงหาวมะนาวโห่เราแช่เกลือไว้ใช่ไหมคะ เราต้องล้างน้ำหนึ่งครั้งค่ะ เอาน้ำมาใส่นะคะ เสร็จแล้วขยำนิดนึง ขยำน้ำเกลือออกค่ะ หลังจากขยำน้ำเกลือออกเสร็จแล้วนะคะ เท เทเอาน้ำออก เอาน้ำออกให้แห้งเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่เรามาใส่กระมังนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ ให้เตรียมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เป็นน้ำตาลทรายที่ยังไม่ฟอกสีแบบนี้มันจะเข้มข้นนะคะ เตรียมมาค่ะ สองร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมผงบ๊วย ผงบ๊วยสำเร็จที่มีขายนะคะ ผงบ๊วยนี่เตรียมมา สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ คนไหนถ้าชอบอรสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าดก็สามารถเอาพริกป่นโรยใส่ไปได้นะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เผื่อทำให้เด็กทานบ้างนะคะ หลังจากนั้นหลังจากผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วทิ้งเอาไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ
หลังจากเราแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่กับบ๊วยแล้วก็น้ำตาลแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะเราก็มาคนๆดูนะคะตอนนี้บ๊วยน้ำตาลนะคะก็จะละลายแล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะน้ำก็จะออกมาเป็นใสๆลักษณะแบบนี้นะคะจะมีน้ำออกมาเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมกระทะมานะคะหลังจากนั้นเราจะเทเทน้ำบ๊วยออกนะคะน้ำบ๊วยที่เรา เทออกจากกระมังแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนำมาตั้งไฟค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ พอเดือดอย่างนี้แล้วนะคะเดือดปล่อยให้เคี่ยวต่อไปอีกนิดนึงค่ะ ปล่อยให้เคี่ยวเหนียวๆไปอีกนิดนึงนะคะเวลาเดือดให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะอย่าใช้ไฟแรงค่ะ น้ำนี้มันจะหวานข้นอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราเอามะม่วงหาวมะนาวโห่รสบ๊วยของเรานะคะลงไปคลุกเลยค่ะ คลุกมันก็จะเหนียวๆแบบนี้นะคะ พอคลุกเหนียวแบบนี้ปล่อยให้เดือดไปอีกแป๊บหนึ่งก็ยกลงได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ หลังจากเรายกลงแล้วนะคะหลังจากเราออกจากกระทะเสร็จแล้วตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานทานได้เลยกำลังอร่อยเลยนะคะ
หลังจากดูคลิปนี้แล้วที่บ้านใครมีมะม่วงหาวมะนาวโห่ทำคลิปนี้ทานเลยค่ะ มันอร่อยมากเลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆ อย่างที่เราทำให้ดู รับรองรสชาติถูกใจแน่นอนค่ะ กรุบกรอบ แถมอร่อยกลิ่นบ๊วยหอม รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ถ้าชอบพริกป่นก็พริกป่นโรยนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ